62 ลดมา 51 กิโลเนาะ
59 ตอนนี้เหลือ 49 ไม่ได้จำกัดอะไรเลย ทานเต็มที่อิ่มอร่อยทุกมื้อทุเรียนกินเป็นกิโล
โอ้ น้ำตาลลดลงด้วยอยู่ 87 เอง
สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรายการ Food Doctor ครับ on Tour EP นี้เป็น EP แรกเลยก่อนอื่นเลย อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รู้จักทั้ง 3 ท่านก่อนเลย
ป้าเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ ป้าอ้อยค่ะอายุ
ครับ
65 ค่ะ
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรครับป้าอ้อย
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ศิริราชค่ะ
สวัสดีป้าอ้อยอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะไม่ยอมเป็นป้า <laughs> พี่หน่อยค่ะอายุเท่ากันนะคะ65ตอนนี้ก็เป็นพยาบาลเหมือนกันวัยเกษียณเนาะ
วัยเกษียณ
เกษียณแล้วพี่หน่อยกับป้าอ้อยครับ
ไม่ยอมเป็นป้า
ไม่ยอมไม่ยอมนะครับ
ลองดูลองดู
ครับ
ลุงแดงอายุ72ครับ
แต่หัวใจเท่าไหร่ครับลุงแดง
หัวใจเหลือ
27
27
27
ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง3ท่านดูแลสุขภาพมายังไงบ้างครับก่อนเจอ plant based ครับ
ช่วงอายุ 50 ค่าน้ำหนักก็ขึ้นขึ้นขึ้นก็ทานโปรตีน น้ำหนักก็ลงมานิดหน่อย แต่ไม่มีความสุขอะค่ะ
มันรู้สึกยังไงครับ
มันรู้สึกว่ามันทานอะไรก็ไม่รู้เป็นน้ำๆเนาะ แล้วชีวิตมันไม่มีชีวิตอะ มันไม่มีความสุข
A1C เราขึ้นเบาหวานกำลังมาเยือน
หวานเริ่มมาแล้ว
ช่วงกินโปรตีนน้ำหนักลงไป4กิโลเองเนาะ
กลัวแป้งไหมครับตอนนั้น
ไม่กินเลยกลัวเลยค่ะ
เลยเพราะว่าย่อยมาเป็นน้ำตาล
ใช่ค่ะตอนนั้นเรามีความเชื่ออย่างนั้นเลยเราก็รู้สึกไม่ happy เท่าไหร่หรอก
ครับ ครับ ส่วนลุงแดงครับ
ผมก็เป็นยังไงก็ control โดยคุณอ้อยอะล่ะ คือเขาจะให้ทานอะไรผมก็ทำตาม
ใช่
เพราะฉะนั้นทั้ง3ท่านมาจากสายโปรตีน
ใช
ใช่
แล้วก็ลดน้ำห่นักลงได้นิดหน่อยเจอจุดตันไหมครับตอนสายโปรตีน
ตันสิคะมันไม่ลดลงอีกแล้วแล้วมันก็สวิงอยู่
เราก็
อ๋อมันเหมือนถูกจำกัดด้วยไหมครับตอนนั้นสมัยนั้น
นั้น ใช่ใช่
ใช่
เราก็ไม่กล้าทานเยอะ
ลำไยนะเรากินได้ปีละ2เม็ด
เพราะว่าเรากลัว แล้วถูกสอนมาว่าคาร์โบไฮเดรตมันก็จะแปลไปเป็นน้ำตาล
ไม่กล้าตามใจปาก
และน้ำตาลมันก็จะทำให้เราอ้วน เราก็กินนมจนกระทั่งลุงแดงนี่คอเลสเตอรอล LDL ไปถึง 180 ค่ะ
พอได้เริ่มเรียนบทเรียนเนี่ยครับความรู้มันแตกต่างยังไงบ้างจากที่เราเคยรู้มาครับ
ค่ะ
จะบอกว่าหน้ามือกับหลังเท้าอ่ะมันลบความเชื่อเดิมตัวไคลแม็กซ์เลยที่ทำให้เราเชื่อการดูดซึมของไขมันกับคาร์โบไฮเดรตที่เข้าไปใน
ครับ
แต่
ร่างกายเอาไปใช้ได้อย่างไร
เชื่อ
ผมขอถามความรู้สึกคนที่กินตามครับลุงแดงรู้สึกยังไงบ้างครับ
มันก็โอเคนะใช้ได้แล้ว
ก็ พอทานได้
เรื่องสุขภาพมันก็ดีขึ้นนะรู้สึก
ดีแล้วในความรู้สึกของพี่หน่อยและป้าอ้อยเนี่ยเรื่องของสุขภาพได้ยังไงจาก plant based บ้างครับ
จริงๆเรามีภาวะกรดไหลย้อนกินยามาเป็น10ปีเนาะตอนนี้จะลดยาเลยก็ได้ภาวะกรดไหลย้อนน่ะดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
เรื่องน้ำหนักตัวเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำหนักตัวที่ดีเลยไม่เคยคิดว่าจะได้ตามเป้าหมาย62ลดมา51กิโลเนาะ
แล้วมันคงที่ไหมครับหรือว่ามันเหวี่ยงขึ้น
ไม่มีค่ะ
แนวทางนี้มันยั่งยืนไหม
ดียั่งยืนนะคะเพราะว่าพอเรากิน plant based ได้ระยะหนึ่งน้ำหนักเราโอเคแล้วนะมันอยู่ตัวนะ
ถ้าเทียบความสุขในการทาน plant based กับสายโปรตีนเนี่ยระดับความสุขเป็นยังไงบ้างครับ
มัน happy ที่สุดแล้วล่ะมันดีมันสดชื่นเนาะ
อาหารอย่างเงี้ยมันไม่ยากนะ มันง่ายมันเป็นธรรมชาตินะ
แล้วได้ผลเรื่องลดน้ำหนักไปกี่โลครับสำหรับป้าอ้อย
สูงสุดมัน59ตอนนี้เหลือ49
โห
10 โล
10 โลนะฮะ
ประมาณ10 กิโล
เพื่อนๆหลายคนก็คงจะคิดว่าเฮ้ย10 โลเนี่ยมันน่าจะต้องยากลำบากต้องจำกัดนู่นนี่นั่นไหมความรู้สึกป้าอ้อยนี่รู้สึกยังไง
ไม่ได้จำกัดอะไรเลยทานเต็มที่อิ่มอร่อยทุกมื้อ
ครับ
ไม่ได้จำกัดค่ะก็มีความสุขโดยเฉพาะได้กินผลไม้ที่ชอบทุเรียนกินเป็นกิโล
โอ้
ต้องนับแคลอรี่ไหมครับ
ไม่เคยนับเลยค่ะ
ไม่นับ
ต้องนับโปรตีนอีกไหมครับ
ไม่เคยนับ
ไม่นับ
กินผลไม้เยอะขนาดนี้กินข้าวก็ไม่จำกัดน้ำตาลเป็นไงบ้างครับ
ล่าสุดที่ไปเจาะเลือดน้ำตาลลดลงด้วยอยู่87เอง
แต่ที่สำคัญนะคะการทำหน้าที่ของไตดีขึ้นพูดถึงการขับถ่ายดีมากค่ะทุกวันค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าสดชื่นนะ
ถ้าเพื่อนๆเขาลังเลอยู่ครับว่าแบบจะลงเรียนคลาส fdom ดีไหมป้าอ้อยอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ลงเลยค่ะไม่ต้องลังเลเพราะคุณหมอดูแลเราตลอดชีวิต
ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกพอเรียนแล้วมันเปลี่ยนความคิดเราไปเลยก็เป็นไปได้จริงๆเมื่อเรามาปฏิบัติพิสูจน์ได้ว่าจริง น่าเรียนที่สุดโดยเฉพาะคนที่ไม่เชื่อ
หมอแบงค์บอกว่าลงคนหนึ่งหนีได้ทั้งบ้านแล้วเรียนตลอดชีวิตได้ความรู้ตลอดชีวิตหมอแบงค์สัญญาว่าจะดูแลเรื่องอาหารเราตลอดชีวิต
เรียนตลอดชีวิต สำหรับลุงแดงครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างครับ
ก็ผมเป็นตัวอย่างไงสุขภาพก็ดีไง
ก็วันนี้รายการ Food Doctor นะครับ EP แรกของเราก็ปิดรายการเท่านี้ครับ
เย้
ก็เย้